เมื่อคุณได้ยินคำว่ามัมมี่ คุณอาจจะรู้สึกเสียวสันหลัง นั่นเป็นเพราะพวกเราเชื่อมโยงคำนี้กับตัวละครในหนังที่น่ากลัว ที่เราเคยดูในหนังสยองขวัญบางเรื่อง แต่ในความเป็นจริงแล้ว มัมมี่ช่วยให้เรามีความเข้าใจมากมายเกี่ยวกับอารยธรรมโบราณ ผู้ปกครองของพวกเขา และวิธีที่ผู้คนในสมัยนั้นจัดการกับการสูญเสียคนที่พวกเขารัก กลุ่มคนที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในเรื่องมัมมี่คือชาวอียิปต์โบราณ พวกเขาเชื่อว่าชีวิตหลังความตายนั้นเป็นไปได้ ถ้าอยู่ในเงื่อนไขบางอย่างที่เหมาะสม นี่เป็นเหตุผลที่พวกเขายืนยันที่จะรักษาร่างกายมนุษย์ด้วยการทำมัมมี่ และเก็บมัมมี่ไว้ในสุสานที่ได้รับการตกแต่งเป็นอย่างดี เหมือนการทำให้มัมมี่มีที่อยู่อย่างเต็มรูปแบบตามความเชื่อ ทำไมพวกเขาถึงเชื่อเรื่องนี้ เพราะพวกเขามีความเชื่อมโยงอย่างลึกซึ้งกับสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติเป็นส่วนใหญ่ พวกเขาเห็นวัฏจักรธรรมชาติรอบตัว เหมือนกับดวงอาทิตย์ขึ้นทุกวัน ตามด้วยดวงจันทร์ หรือพืชที่ให้กำเนิดต้นอ่อนเสมอ แม้พวกมันจะเหี่ยวเฉาไปแล้วก็ตาม พวกเขายังเชื่อได้ว่าวิญญาณโอไซริสอันทรงพลังซึ่งเป็นตัวแทนของวงจรแห่งการตายและการฟื้นคืนชีพ มีบทบาทในกระบวนการนี้ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับชีวิตหลังความตาย ชาวอียิปต์โบราณได้ปฏิบัติตามพิธีกรรมบางอย่าง เช่นการทำมัมมี่ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการใช้วัสดุเช่นน้ำผึ้ง ยางไม้ และเครื่องหอม เพื่อรักษาร่างกายเอาไว้ ไม่มีมัมมี่ร่างไหนที่มีชื่อเสียงเท่าคิงทุตแล้ว เขาเป็นฟาโรห์หนุ่มที่ปกครองอียิปต์เมื่อ สามพัน กว่าปีก่อน ปัญหาในการค้นพบสุสานหลวงโบราณคือ สถานที่ฝังมัมมี่ส่วนใหญ่เคยถูกลักขโมยมาก่อน ผู้คนรู้ดีว่าผู้ปกครองสมัยโบราณมีทรัพย์สินมีค่ามากมาย สถานที่เหล่านั้นจึงเสี่ยงต่อการถูกลักขโมย เมื่อสุสานของคิงทุตเปิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง ผู้คนต่างตื่นเต้น เพราะมันไม่เคยถูกขโมยเหมือนกับสุสานหลวงอื่นๆที่ค้นพบก่อนหน้านี้ มันถูกซ่อนไว้อย่างดีมาก ที่ด้านใน มัมมี่ของเขาถูกห่อหุ้มด้วยโลงศพสามโลง และมีโลงหนึ่งที่ทำจากทองคำด้วย วัตถุที่พบในหลุมศพของเขาแสดงให้เห็นว่าอียิปต์โบราณเป็นอย่างไร และการศึกษามัมมี่ของเขายังช่วยให้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรม และการปฏิบัติที่เป็นนิยมในช่วงที่เขาเสียชีวิต เรายังได้เรียนรู้เกี่ยวกับครอบครัวของเขาจากการศึกษา ดี เอ็น เอ นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าเขาเป็นโรคลามาเรีย และมีปัญหาเกี่ยวกับเท้า ซึ่งอาจทำให้เขาเดินได้ลำบาก ฟาโรห์รามเซสที่สองเป็นฟาโรห์อีกองค์หนึ่งในอียิปต์ที่ปกครองมา หกสิบแปด ปี ซึ่งถือว่านานมากในสมัยนั้น เขาเป็นที่รู้จักจากการเป็นนักขยายเมืองและสิ่งก่อสร้างต่างๆ วัตถุหลายอย่างตั้งแต่สมัยที่เขายังเป็นผู้ปกครองยังคงอยู่มาจนถึงทุกวันนี้ รวมถึงรูปปั้นขนาดใหญ่ของเขาด้วย รามเซสที่สองมีความสูงประมาณ หนึ่งจุดแปด เมตร และมีอายุประมาณ เก้าสิบ ปี หลังจากตรวจดูมัมมี่ของเขาแล้ว นักวิทยาศาสตร์ก็สรุปว่าเขาอาจมีอาการป่วยที่ส่งผลต่อกระดูกสันหลัง จำพวกหัวขโมยที่ผมพูดถึงก่อนหน้านี้ได้ไหม นี่อาจเป็นเหตุผลว่าทำไมรามเซสที่สองถึงมาอยู่ในโลงศพธรรมดาธรรมดา ในคอลเลกชันมัมมี่ของราชวงศ์ที่แดเอลบาฮารี ซึ่งได้รับการค้นพบอีกครั้งในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด โชคดีที่นักโบราณคดีสามารถระบุตัวตนของเขาได้ เพราะการเดินทางของเขาได้รับการบันทึกไว้ในมัมมี่ของเขานั่นเอง กระบวนการการทำมัมมี่นั้นใช้เวลานาน ในสมัยอียิปต์โบราณ กระบวนการทำมัมมี่อาจใช้เวลาถึง เจ็ดสิบ วันจึงจะเสร็จสมบูรณ์ อาจมีการกล่าวอะไรบางอย่างด้วยในกระบวนการทำมัมมี่ที่ละเอียดอ่อน และทำให้ร่างของมัมมี่แห้งด้วยการใช้เกลือที่เรียกว่านาตรอน พวกเขายังใช้ผ้าลินินและยางไม้เพื่อทำให้ร่างกายดูเหมือนมีชีวิตมากขึ้น และห่อด้วยผ้า สุสานแห่งนี้มีความสำคัญพอๆกับชาวอียิปต์โบราณ ตัวอย่างเช่น ผนังหลุมศพของคิงทุตมีการประดับด้วยงานศิลปะที่ประณีต ซึ่งแสดงถึงการเดินทางสู่ชีวิตหลังความตายของเขา ตั้งแต่ขบวนแห่ฝังศพไปจนถึงการผ่านยมโลก ชาวอียิปต์โบราณเชื่อว่าทุกคนต้องเดินทางแบบนี้หลังจากเสียชีวิตแล้ว และพวกเขาก็วางสิ่งของและภาพวาดในสุสานเพื่อช่วยส่งคนตายในการเดินทางทางจิตวิญญาณ นอกจากนี้ ผนังของสุสานยังตกแต่งด้วยคาถาจากคัมภีร์พิเศษ ซึ่งประกอบด้วยบทกวีที่ชาวอียิปต์เชื่อว่าจะช่วยให้คนเราไปถึงชีวิตหลังความตายได้ และเมื่อพูดถึงความสำคัญของการเดินทางครั้งนี้ พวกเขาวางอาหารไว้ในสุสานโบราณเหล่านี้ด้วย ในหลุมศพของคิงทุต นักโบราณคดีค้นพบขวดเครื่องดื่มโบราณ สามสิบหก ขวด และตะกร้าผลไม้ แปด ตะกร้า ซึ่งเชื่อกันว่าถูกทิ้งไว้ที่นั่น เพื่อช่วยพระองค์ในการเดินทางไปสู่ชีวิตหลังความตาย ชาวอียิปต์เชื่อว่าการเดินทางไปสู่ชีวิตหลังความตายใช้เวลานานมาก พวกเขาจึงทิ้งสิ่งของไว้มากมาย เช่นอาหารและน้ำ เพื่อดูแลคนที่พวกเขารัก โดยทั่วไปแล้ว ฟาโรห์ยังมีเสื้อผ้าและเครื่องประดับที่สวยงามมากมายอยู่ในสุสาน เพื่อให้แน่ใจว่าพวกเขาจะมีการเดินทางที่หรูหราสมเกียรติ สิ่งของเหล่านี้ประกอบด้วยเสื้อผ้าลินินประเภทต่างๆ เช่นเสื้อคลุม ผ้าพันคอ ถุงมือ ผ้าโพกศีรษะ ตลอดจนเครื่องประดับทองจำนวนมากที่ทำด้วยเพชรพลอย เช่นกำไล หัวเข็มขัด จี้ สร้อยคอ แหวน และแม้แต่ภาพแมลงอันล้ำค่าสำหรับการป้องกัน บางคนยังมีพัดที่ทำจากงาช้างและขนนกกระจอกเทศ เพื่อให้เย็นสบายในชีวิตหลังความตายด้วย ผู้ปกครองสมัยโบราณบางคน ถึงกับถูกวางไว้ในที่พำนักถาวรพร้อมกับเรือ ตัวอย่างเช่น ฟาโรห์คูฟูได้สร้างมหาพีระมิดที่กิซ่าเพื่อเป็นสุสานของเขา และพบเรือลำใหญ่อยู่ข้างใน อย่างไรก็ตาม คิงทุตถูกฝังพร้อมกับไม้พายหลายอัน แต่ไม่มีเรือจริงๆ แต่เขามีรถม้าศึกสามคันและไม้เท้าจำนวนมากที่ทำจากวัสดุล้ำค่า ซึ่งอาจบ่งบอกว่าเขาอยากจะเดินทางแสนไกลในทางบก ไม่ใช่ทางน้ำ มีวัตถุที่น่าสนใจที่สุดอย่างหนึ่งที่พบใกล้กับมัมมี่โบราณ ได้แก่ขวดน้ำมันและน้ำหอม ถ้าผู้ปกครองควรจะเป็นคนทันสมัย ตัวก็ควรจะหอมด้วยใช่ไหมล่ะ นอกจากนี้ บางคนยังถูกฝังพร้อมกับบอร์ดเกมโบราณบางเกมด้วย ซึ่งส่วนใหญ่ทำจากวัสดุล้ำค่า เช่นทองคำหรืองาช้าง หนึ่งในเกมเหล่านั้นเรียกว่าเซเน็ต ซึ่งได้รับความนิยมมากในหมู่ชาวอียิปต์โบราณและคล้ายกับหมากรุกในปัจจุบันมาก ชาวอียิปต์โบราณอาจจะมีมัมมี่ที่มีชื่อเสียงที่สุด แต่พวกเขาไม่ใช่คนกลุ่มแรกที่คิดค้นกระบวนการนี้ จริงๆ แล้ว การทำมัมมี่เริ่มขึ้นในอเมริกาใต้ โดยอารยธรรมโบราณชื่อชินโชโร เท่าที่เรารู้ทุกวันนี้ คนเหล่านี้เป็นคนกลุ่มแรกที่ทำมัมมี่คนที่พวกเขารัก ซึ่งเสียชีวิตไปแล้ว พวกเขาทำในช่วงประมาณ สองพัน ปีก่อนที่ชาวอียิปต์จะเริ่มมีพิธีกรรมนี้ แน่นอน เราเรียนรู้เกี่ยวกับพวกเขาได้มากมายโดยการศึกษามัมมี่เหล่านี้ แต่จนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้ เราไม่รู้ว่าจริงๆ แล้วมัมมี่เหล่านี้มีหน้าตาเป็นอย่างไรตอนที่พวกเขายังมีชีวิต ไม่นานมานี้ นักโบราณคดีที่ศึกษาวัตถุโบราณในอียิปต์ได้ค้นพบภาพวาดมัมมี่ที่พิเศษมากบางชิ้น ภาพมัมมี่เหล่านี้เป็นภาพวาดที่มีรายละเอียดสูงของบุคคล ซึ่งวาดในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ ภาพดังกล่าวมักวาดบนไม้ ซึ่งต่างจากภาพวาดคลาสสิกที่เรารู้จัก ซึ่งจะวาดบนผืนผ้าใบ พวกมันมีความสมจริงและสวยงามมาก และนักวิจัยยังใช้เพื่อวินิจฉัยโรค ด้วยการเปรียบเทียบกับมัมมี่ที่เกี่ยวข้องอีกด้วย ภาพเหล่านี้บางส่วนยังมีการแสดงภาพเครื่องประดับ ซึ่งพบบนมัมมี่ในภายหลัง การค้นพบภาพมัมมี่เหล่านี้ในอียิปต์ตอนกลางมีความสำคัญ เนื่องจากเป็นครั้งแรกในรอบกว่าศตวรรษที่มีการค้นพบภาพวาดดังกล่าว มัมมี่เกิดขึ้นทั่วโลกตามธรรมชาติเช่นกัน มัมมี่สามารถเกิดขึ้นได้โดยไม่ต้องมีคนมาทำ เนื่องจากสภาวะทางธรรมชาติ เช่นสภาพแวดล้อมที่เย็นจัดหรือร้อนจัด สถานที่ซึ่งขาดออกซิเจน หรือการสัมผัสสารเคมีที่ช่วยปกป้องร่างกายโดยไม่ได้ตั้งใจ สภาวะเหล่านี้ทำให้แบคทีเรียไม่เจริญเติบโต ส่งผลให้ร่างกายยังคงสภาพสมบูรณ์ตามความเหมาะสม ออซซี่เป็นหนึ่งในมัมมี่กลุ่มนี้ ทุกวันนี้เรารู้ว่าเขาเป็นผู้ชายที่อาศัยอยู่ในยุโรปเมื่อประมาณ ห้าพัน ปีก่อน แต่เมื่อเขาถูกค้นพบในเทือกเขาแอลป์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ตอนแรกทางการออสเตรียเชื่อว่าเขาเป็นนักปีนเขาสมัยใหม่ เนื่องจากร่างกายของเขาถูกรักษาไว้ดีมาก อย่างไรก็ตาม หลังจากที่นำร่างของเขาขึ้นมาจากลำธารน้ำแข็ง เราก็พบว่าจริงๆ แล้วเขามาจากยุคทองแดง